ถึงที่หมายครับพี่น้องโอ้แจ็คพอตผมอีกแล้ว แจ็คพอตครับแจ็คพอต เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ถึงไม่ถึงอุดรเนาะ มาอุดรเราต้องยางรั่วครับ ฮานาก้าเลยหมานหมานพี่น้องหมานหมาน ติดสติ๊กเกอร์มายางรั่วเลยผมไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเด้อไม่ได้ว่าเด้อพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดอย่างงู้นอย่างนี้ <laughs> ผมพูดเล่นนะ ถึงแล้วครับ หนองหานหนองหานอุดรธานียางรั่วพอดีเลยครับผม สวยงาม ครอบครัวมาซอยกันดีนะครับเนี่ย ยางรั่วยางรั่วพี่น้องเอ้ย การไฟฟ้าหนองหานนะครับ ฝนก็มาแล้ว ฝนทางอุดรมาแล้วพี่น้องคนนะ ขามแยกหนองหานมาแล้วครับ ปล่อยยางปล่อยยาง เปลี่ยนยางนะครับเด้อ เบิ่งลูกไส้เราซอยกันครับสามคนเลย แน่นอนจริงๆครับ สลับยางไปก่อนครับเดี๋ยวยางไปปะบ้าน ลูกสาวหน่อยลูกสาวหน่อย อ๋อทั้งพ่อทั้งลูกเบิ่งเอาได้อพี่น้องเลย เก่งอีหลีครับลูกชายเรา น้องละ อยากได้เมียไป อยากได้เมียไป <laughs> แต่ว่าอยากได้เมียยิ้มเลยพี่น้องไง <laughs> ยางยางเส้นนอกนะครับเอาเอาไปใส่เส้นพุ่นสลับนะครับสลับ เพราะว่าเส้นเส้นนั้นมันยางไม่เอาไปป่าบ้านนะครับเนาะ เอาแบบสบายเพื่อใจเพื่อนแล้วครับเพื่อนบอกยังไงก็ต้องสั้นละเขาเขามียางอะไรใส่ยางอะไรไปก่อนนะครับ เพิ่นเฮ็ดแนวยิงยางอะไรพร้อมครับ บ่ต้องเอาอันแบบหมุนเอานะครับเพิ่นใส่บล็อกลมยิงเอาเลยนะ เข้าท่าของเพิ่นอยู่ครับแน่นอนแน่นอนแน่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 ใส่ลูกพี่ผมเบิ่งดู ผมเบิ่งดู เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันอันนี้แนวยิงยางอะไรเพิ่นเด้อครับเด้อบ่บ่ได้หมุนเอาเด้ อันนี้เพิ่นใส่บล็อกลมยิงเอาเลยนะครับ ครับผม เข้าท่าแต่เจ้าไหม <laughs> เปลี่ยนยางไปหาไส้เบ็ดครับบัดนี้ไส้เบ็ดหางานกลับครับผมจักสิไปจอดอยู่แยกได้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม